บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อาจารย์ครับ
ครับ
มีคำถามจากพี่น้องนะครับถามมาว่า
ครับ
ถ้าเราเนี่ยตามอัลกุรอาน
ครับ
เราตามสุนนะนบีตามหะดีษนบีเนี่ยเราจะถูก มองว่าเอ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่า
อืม
หรืออาจจะถูกเรียกว่าเป็นพวกวะฮาบีนี่อาจารย์ขยายความให้หน่อยครับ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในประการแรกเริ่มเลยนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรอซูล ให้เราเนี่ยตามอัลลอฮ์ตามรอซูล แล้วก็ในหะดีษหลายๆบทหนึ่งในหลายบทก็คือวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวายิส ให้กัดสุนนะของท่านนบีด้วยกับฟันกราม อีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่าตอรอกตูฟี ฉันเนี่ยได้ทิ้งสิ่งซึ่งเป็นสิ่งหนึ่ง ในหมู่พวกท่าน และพวกถ้าหากว่าพวกท่านยึดสองสิ่งนี้ อัมร้อยนี่ทิ้งไว้สองสิ่งถ้าหากว่าพวกท่านยึดสองสิ่งนี้ ลันตะดิลูบะดีอาบาดา พวกท่านจะไม่หลงทางโดยเด็ดขาด กิตาบัลลอฮ์วะซุนนะตีนบีบอกว่าก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์และก็สุนนะของท่านนบี ฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยอย่างไรเสียถ้าพูดเรื่องศาสนา islam ลำดับความสำคัญที่จะต้องหยิบยกเลยคืออัลกุรอานก่อน หลังจากนั้นถ้าอัลกุรอานไม่มีเราก็จะมาดูว่าสุนนะนบีหะดีษนบีมีไหม ถ้าหะดีษไม่มีเราก็จะต้องมาดูบรรดา อุลามะเขามีมติเอกฉันท์จากปวงปราชญ์ อุลามะก็คือปวงปราชญ์เนี่ยเขาเห็น เรื่องเหล่านี้อย่างไร อันที่สี่ก็คือเรื่องของการกิยาสการเปรียบเทียบ ฉะนั้นในหลักชะรีอะห์ islam เนี่ยเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นการที่เราจะบอกว่าไม่ตามอัลลอฮ์ก่อนไม่ตามรอซูลก่อนจึงเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ส่วนการที่เราตามอัลลอฮ์ตามรอซูลตามหลักการศาสนาที่บริสุทธิ์อันถูกต้อง ใครเขาจะว่าเราเป็นคนแปลกหน้าใครเขาจะว่าเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเรา เรื่องเราคือสิ่งที่ ที่เราได้ทำตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ เพราะอะไร เพราะในวันกิยามะฮ์เนี่ยเราต้องถูกสอบสวนณที่อัลลอฮ์ เราก็ตอบไปตามที่เรามีความเข้าใจว่าเรายึดกิตาบุลลอฮ์ก่อนนะหะดีษนบีสุนนะของท่านนบีนี่สองอย่างนี้เป็นหลักแล้วนบียืนยันว่าสองอย่างนี้จะไม่หลงทางโดยเด็ดขาด ประเด็นต่อมา เมื่อเราเข้าใจหลักชะรีอะห์ตรงนี้แล้วชะรีอะห์นี่แปลว่าหลักบทบัญญัติ ใครเขาจะเรียกเราอะไรกล่าวหาอะไรนั่นไม่ใช่หน้าที่เรา มันเป็นความผิดระหว่างเขา กับอัลลอฮ์ ซึ่งคำหนึ่งที่เรียกว่าวะฮาบีเนี่ยต้องอธิบายยาวแต่ว่าสั้นๆต้องคือว่า อเมริกาต้องการความชอบธรรมในการที่จะทำทำลายองค์กร องค์กรที่ยืนหยัดตามหลักการ islam จริงๆก็เลยใส่ใครองค์กรเหล่านี้ว่าเป็นพวกก่อการร้ายบ้างหรือในนามวะฮาบีบ้าง ซึ่งคำว่าวะฮาบีเนี่ยหมายถึงว่าการที่ไปยึดตามแนวทางของอับดุลวะฮาบ นะครับ นะฮะ ซึ่ง เชคอับดุลวะฮาบเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่าวะฮาบีเนี่ยแกก็เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลกุรอานสู่หะดีษนั่นแหละ แต่ด้วยกับศัตรูของ islam ต้องการทำลายภาพ ของคนที่ยึดหลักการ islam จริงๆ เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเครือข่ายความสำคัญแนวทางของการยึดกุรอานหะดีษเนี่ยมันขจรกระจายไปทั่วโลกที่ไหนก็ตามที่นั่นมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ศัตรูของ islam ไม่ต้องการให้ muslim มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็เลยใช้ วาทกรรมนี้เพื่อมาทำลายองค์กรหรือบุคคลที่ยืนหยัดต่อหลักการของ islam ฉะนั้นเราอย่าหลงกลเขา ฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือให้เรายืนหยัดตามอัลลอฮ์ตามรอซูลแหละ แล้วก็ให้เราเป็นคนแปลกหน้าในสังคมนี้นบีบอกว่าไซซยาอูดุกามาบาดากอรีบันเราจะหวนกลับมายังคนแปลกหน้าฟาตูบาลินกุรบะจงแจ้งข่าวดีว่าคนแปลกหน้าจะได้สวรรค์นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ นั้นทำยืนหยัดตามหลักการอย่างเคร่งครัดไม่ต้องสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ อะกูลูกอลีฮาซาวัสตักฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุม วะลิซาลิน muslim มินกุลิซัมบินฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรรอฮีม